ถึงแล้วค่ะร้านหมูปลาร้านี่โอ้ยน่ากินมากเลย
คือสิ่งที่ผมใฝ่เป็นตั้งแต่ตอนนี้เอาไม่ยายอ้อมอันพี่อ้อมนี่ขันเข้ามากิน
ที่ แม่
<laughs> ก่อนอื่นเราต้องแนะนำก่อนไหมนี่ คือว่าน้องเซนครับ
ครับภูมิใจครับ
หมูยอ
หมูยอเนื้อ
ไก่ทอดไก่ย่างทำไมเขาเรียกหมูต่ำอ่ะ
ใช่ พี่อ้อมโตมาขนาดนี้มีแบบเป้าหมายอะไรในชีวิตเพิ่มเติมไหม
โหเป็นสิ่งที่แบบอาจจะไม่น่าเชื่อเลยนะคะถ้าจับได้ว่าคอร์รัปชันน้องเซนแนะนำให้คนมากินร้านนี้ไหมคะเพื่อนๆชาวเกาหลี
ผมกินเกาเหลา
ถึงแล้วค่ะร้านหมูปลาร้า หมูปลาร้าราชดำเนินนะคะเป็นไงคะอาร์ต
ตอน ก็รู้สึกว่าจะถูกอกถูกใจผมเหลือเกินนะครับจริงๆก็เป็นคนที่อยู่ต่างชาติมานานนะครับผมก็ไม่ค่อยจะได้กินอะไรของพวกนี้เท่าไหร่
contrast สุดๆจากสยามร้านคาเฟ่เกาหลีนี่มาต่อกันที่ร้านนี้เลย
มาต่อกันที่ อีสานครับจากเกาหลีมาอีสานครับผมบอกว่าร้านนี้เขามีชื่อเสียงมาตั้งนานแล้วเพราะว่าคนที่เป็นยูทูบเบอร์ช่องดังๆอะไรเขาก็รีวิวกันหมดแล้ว
ใช่และอันดับหนึ่งอย่างเราอ่ะจะไม่มารีวิวได้เหรอ
มันรู้ อันดับหนึ่งเลย
อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งนะครับผมนี่ตอนนี้เรามี Gen Z มาแล้ว มี Gen X มี
เรามี
Gen Y มี Gen Z
Gen Y แล้วก็ Gen Z มาชิมด้วยค่ะ
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
เรามาสั่งกัน
คือพี่อ้อมไม่อั้นใช่ไหมฮะวันนี้
ไม่อั้นเลยเต็มที่เลยเหมาเลย
โอ้ยเต็ม อ๋อเดี๋ยวใจเย็นๆเนาะถ้าหมดนี่คือแบบกี่แคลฮะกี่แคลฮะที่เราแบบพยายามฟิตหุ่นกันมานี่มันจะมีอ๋อแล้วเดี๋ยวจะไป
เดี๋ยวเราก็ไปอีก
cardio แล้ว
กินผักล้วนๆ7วัน
อ๋อ มันได้เหรอพี่อ้อมมันได้เหรอ
ได้ไหม
ได้เหรอมันได้เหรอเมนูนี่
เมนูเด็ด
อ๋อเขาเลือกยังไงครับอันนี้
วิธีการเราก็
พี่อ้อมกินไส้เป็นไหม
เป็นกินเป็นทุกอย่าง
ถ้างั้น อ๋อไส้นี่คือเขาเป็นอย่างนี้เลยหนึ่งอ่ะนะไส้มันหนึ่งอันมันเยอะไปไหมอ่ะมันแบ่งได้ไหมครับอ๋อ
เรากินหลายคน
อันกลาง50ถ้าไม่พอค่อยมาเติมเอา
แล้วก็
เท่าที่คิดว่าจะกินไหวก่อน
จานเด็ดของเขาคือหมูต่ำค่ะ
ไหนครับหมูต่ำ
หมูต่ำ
หมูต่ำเราเป็นคนสูงพี่อ้อม แต่เรากินหมูต่ำเลย
หมูต่ำอาร์ตบอกทำไมต้องหันมาทางผมด้วย
ทำไมต้องหันมาทางผมอ่ะ
อันไหนคือหมูต่ำคะ
นี่อันนี้ปะ
อ๋อนี่โอ้ยน่ากินมากเลยดูเนื้อล้วนๆเลยนะไม่ค่อยมีมันด้วยนะเนี่ย
อุ้ย คนอื่นน่าจะชอบมันอ่ะผมไม่ชอบอ่ะเอาไงดีอ่ะเอาไปเผื่อคนอื่นแล้วกัน
เอาผสมผสมกัน
เอาผสมน้ำลายสอแล้วอันนี้เท่าไหร่พี่อ้อม
ไปเยอะๆก่อนก็สี่ไม้อะคะ
ห้ามเอาโอเค 1 2 3 4
เอามันไม่ค่อยมีมันเอาแบบไม่ค่อยมีมัน
เนาะจริงๆผมไม่ชอบเลยมันอ่ะไม่ชอบฮะ
เอาเนื้อ
เราชอบแค่ความที่เป็นแบบสปายะธรรมะอะไรอย่างเงี้ยฮะเราไม่ชอบ้ความมันความบันเทิงเท่าไหร่โยงไปเรื่องนั้นได้ยังไงพอละมั้งอันเนี้ยเราต้องมีอย่างอื่นบ้างพี่อ้อม
โอ ได้ยังไง โอเคอันนี้มันจานเด็ดก็เลยเยอะหน่อยไส้กรอกไหมไส้กรอก
อันนี้ ไส้อั่วครับ
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คืออะไรฮะ
หมูยอหมูยออุ้ยหมูยอน่ากินมาก
หมูยอ อันนี้ล่ะ อันนี้ปลากายตายแล้วกู
เอาแหนมปลากายเพิ่มอีกหน่อยไหมคะ
อ่ะเนื้อสักหน่อย
เอาเนื้อไปด้วย
เผื่อสักสองไม้เนาะ ไม่พอก็เดี๋ยวมาเอาใหม่
รู้สึกเราจะใช้เวลาอยู่หน้าร้านนาน
ถ้าไม่พอก็มาเอาใหม่ครับ
ผักแบบบุฟเฟ่ใช่ไหมคะ
พี่อ้อมอยากกินตำข้าวโพดเอาตำส้มตำ
แล้วก็ ส้มตำเอาส้มตำด้วย
ส้มตำพี่อ้อมกินตำอะไรได้ครับ
กินได้ทุกอย่างเลยค่ะ เราสามารถสั่งไปกินที่ร้านหมูปลาร้าได้ค่ะ
เอาตำ ข้าวโพดอันหนึ่งครับผม
แล้วก็
ข้าวโพดพี่อ้อมกินปูปลาร้าได้ไหมงั้นเอาข้าวโพดหนึ่งก่อนครับตำข้าวโพดหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวให้อีกคนหนึ่งเลือก
ตำปูไม่ใส่ปลาร้าค่ะ
ครับ
เปรี้ยวหวานเผ็ดน้อยค่ะ
นี่คือสิ่งที่ผมใฝ่ฝัน
ที่ เพราะว่าเราสายสุขภาพ
ไม่เพราะว่าเรา
ไม่ใช่ว่าเรามาทานหมูเยอะๆแล้วเราจะต้องกลับไปกินผัก7
ไม่ได้
วันไม่ใช่ค่ะ นี่ค่ะเขามีผักให้นะคะ เป็นบุฟเฟ่เลยใครชอบทานผักตักเท่าไหร่ก็ได้
ดู นี่โอ้ยนี่ไงโอ้ยไม่ใช่อ่ะ เอาจริงถ้าสมมติว่าแบบไม่ถือว่าแบบมาทำรายการนะหยุดกิน เพราะว่าหิวเหลือเกินสวรรค์ไม่เคยอยากไปตั้งนานมาก
กินเปล่าๆเลย เราต้องมีจานไหมนี่
ปกติพี่ออมกินไหมผักอย่างเงี้ยว่าไงครับ
กินค่ะ พี่อ้อมชอบกินผักกินผักทุกชนิดเลยอาร์ตรู้ไหม
ว่า
เด็กเทพเขาต้องมาโต้รุ่งหลังเที่ยวเสร็จเนี่ยเขาต้องมากินที่นี่โต้รุ่งถึงตี 3
ไม่ถึงต้องโตลูกเพราะว่าเราไปไหนมาเราไปร้านแบบไหนมาเหรอเด็กเทพไปร้านแบบไหนมาเหรอครับอ๋อเราไปแบบไปผ่อนคลาย
ไปผ่อนคลายใช่บางคนก็ไปเที่ยวแบบ
ผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ย กับกลางคืนก็จะไปผ่อนค้ลายเด็กเทพไง
โอ เพราะว่าร้านเนี้ย เปิดถึงดึกถึงตี
ต้องไป
3แต่ว่าแล้วก็รสชาติเขาคงจะอร่อยนะคะแล้วก็
ก็ไปออกกำลังกายมาก็เหนื่อยไงก็แบบไปเต้นอะไรเงี้ยไปออกกำลังกายมาก็เหนื่อย
โอ
เด็กเทพก็ต้องมา
้ ก็ต้องการพลังงาน
พลังงานก็มากินอะไร
นี่
ถามหน่อยตอน Gen X อะตอน Gen X มีไหม ตอนสมัยแบบ Gen X สมัยนั้นอะ
Gen X ก็ต้องไปแบบ เดอะพาเลสอะไรอย่างเงี้ยถนนวิภาวด
โอ้ย เอีแจ้
บางกอกพาเลสนะโรงแรมอยู่แถวเมโทรน้องๆอะไม่รู้จักกันแล้วล่ะเมโทรอะ
ไม่ Gen Y จะต้องที่ไหนอะ
แล้วก็
Gen Y Gen Z ต้องที่ไหนอะ
Gen Y Gen Z
สีลม
อ๋อ
ทองหล่อเอกมัย
แล้วก็ตอน Gen X เนี่ยพี่อ้อมไปครัวเทคครัวเทพอะไรอย่างเงี้ยมันจะ
อ๋อ
แบบกินไปเต้นไปอะไรอย่างเงี้ย
เอาเหรอเขาให้กินไปเต้นไปได้ด้วยเหรอ
ใช่มันเต้นที่โต๊ะเลยก็เป็นอาหารแล้วก็เต้นที่โต๊ะเลย
ก็คือออกกำลังกายตรงนั้นเลย
น้องๆคะเราต้องเข้าคิวตรงนี้นะคะรับถาด
พี่อ้อมเราข้าวเหนียวเลย
พอรับถาดเสร็จเราก็มาตักผักค่ะส่วนอาหารหมูตำหมูยอไก่ทอดเราสั่งไปเรียบร้อยแล้วมีเนื้อเอาไก่ย่างแล้วก็มีเนื้อทอดด้วยนะคะแล้วก็มีแหนมปลากายแหนมหมู
ไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่าง เนื้อ ปกติใช้ ผักต่อวันเยอะมากเห็นไหมพอดีเรามาหน้าเราก็มาจากเกาหลีเราก็แบบก็มาลองกินของไทยดู
หรือ เราไม่รู้จักเลยนะเนี่ยอาหารอีสานปลาลงปลาร้านี่ไม่เคยเจอเลย
เกิดมาไม่เคยรู้เลยอยากมาลองไงอยากมาลองไงก็หลุดจากสยามมาก็
มากินก็วันนี้แหละ
ไม่ค่อยสันทัดเลยอะไรก็แจ่วเจียวไม่รู้จักเลย
เพิ่งบินตรงจากเกาหลีเลยอ่ะอ้าวแต่ว่าเพิ่งกลับจากเกาหลี
อ๋อ
ว้าวลาวเส้ยเลย
พอดีว่ามีเพื่อนอยู่ต่างชาติเยอะก็เลยแบบว่ามีเพื่อนอยู่แถวไทยแถวอีสานเยอะก็เลยพูดได้
นี่ค่ะ แต่พูดเพราะดีนะคะภาษาอีสานนี่พูดเพราะดี
เดี๋ยวพี่อ้อมยังไม่รู้ความหมายเลย
ว้าวว้าวอีกเด้อ
เราเบาอีกเด้อกันพอค่าอันไหนนั่นเอาเหนียวนั่นเอามาเบิ่งดูแปดกระสอบขนาด
นี่ค่ะทุกคน ถาดอาหารของเราสำหรับ 7 คนนะคะ
ใส่บุ๊ก คือใส่บุ๊กก็เห็นโอ้ยยุบผิดดิ
พริก นี่
มันเป็นจังได๋ซะเนี่ยเอาไม่ยายอ้อมอันพี่อ้อมนี่ขันเข้ามากิน
พอพูดซาวแท็กปุ๊บเสียงดังมากเลยค่ะตอนเปิดคลิปนี่นางกระซิบกระซิบ
อันนะอันนั่งอยู่นี่เด็ไม่คือแบบว่าเราแบบมีเพื่อนในหลากหลายสายพันธุ์เอ้ยมีเพื่อนหลากหลายสายพันธุ์มึงก็ไม่เล่นมุกกับกูเลยหลากหลายอะไร
สายพันธุ์
หลากหลายไทยหลากหลายภาคอะไรอย่างเงี้ย ก่อนอื่นเราต้องแนะนำก่อนไหมนี่ใครนี่
นี่
นี่ Gen Z นี่ Gen Z
Gen Z น้องอะไรคะ
เอามึงอะ
เอา
ชื่อว่าน้องเซน น้องเซนเซนคุณนะ
ซิกเซนพี่
อ๋อซิกเซนอ๋อซิกเซนรวมมหาวิทยาลัยอะไรครับผม
อยู่มกรุงเทพปีที่สอง
โอ้ ดูการแต่งตัวเหมือนเพิ่งกลับจากเกาหลีเลย
พอดีมีคนแถวนี้เขาไม่แต่งตัวหรอ
<laughs>
คนแถวนี้คือใคร
พี่นี่แหละพี่นี่แหละ
ต่อมาครับต่อมาครับ
ครับภูมิใจครับชั้นปีที่หนึ่งนิเทศศาสตร์มกรุงเทพครับ
โอ้ย เอาทำไมอยู่ตรงนี้
ก็ซิ่วมาเรียนที่นี่ไง
อ๋อโอเค
อ่า
ใจมันสั่งมา
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะอ่ะ
คณะอะไรคะ
เรียนนิเทศครับนิเทศศาสตร์สาขา
ชนะอะไรครับ
broadcasting ครับ
โอ
ไม่ธรรม้ดาก็อนาคตก็รอดูผลงาน
อ่า
ก็ยังไงก็อย่าลืมผู้กำกับทั้งหลายแหล่นะฮะก็เอ็นดูพวกเราทั้ง3คนและพี่ออมด้วยนะ
ได้เลยค่ะเริ่มแรกแจกข้าวเหนียวก่อนเลยค่ะ
กินก่อนครับ เริ่มแรกมีหลายอย่างมาเลยนะ
หมูยอ
หมูยอเนื้อ
ไก่ทอดไก่ย่างหมูทอดทุกอย่างย่างหมด
หมูตำหมูก็ ทุกอย่างย่างหมด
ไม่มีทอด
คอนเซ็ปต์ของที่นี่เขาจะไม่มีแบบว่าการใช้แบบว่าไม้เมยอะไรเงี้ยอ๋อใช้อุปกรณ์อะไรเงี้ยมันจะแบบเขาจกหรือว่าเราจะไปขอเขาเพิ่มก็ได้เนาะแต่ว่าเขาน่าจะ
มี อ๋อ ไม่มีเอาจกเลย ได้จกได้ไหมเดี๋ยวเราดูโต๊ะข้างๆก่อน
นี่ไงเอาไม้นี่ไง พี่อ้อมบัดทีนี้มันถึงตาพี่อ้อมที่จะต้องมาโซยกับพวกผมแล้วครับผ่มตาม
นี
step
หมูต่ำคือหมูย่างนะคะ
ปลากาย
ทำไมเขาเรียกหมูต่ำอ่ะ
มันมาจากคำว่านั่งกินตรงข้างล่างจริงๆอ่ะคือมันจะมีเสื่อใช่มันจะมีเสื่อให้กิน่
อ๋อเมื่อก่อน นั งกินกับพื้นเดี๋ยวนี้เขา
เราต้องพัฒนา
พัฒนาขึ้นมานั่งโต๊ะ Gen
รสชาติไม่เคยกินเลย
เผื่อคน Gen ที่แบบว่าเจ็บเข่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่ Gen X นะคะ นี่เลยเขาบอกว่านี่สุดยอดของความอร่อยของร้านหมูปลาร้า
คุณผมไม่กินเป็นไงฮะรสชาติ number one ไหมฮะ
เยี่ยมมากปกติอะไม่กินปลาร้า
ปกติเวลาพี่อ้อม เพราะว่าพี่อ้อมอ่ะไป
มีความรู้สึกว่ามันเค็มแต่เนี้ยไม่เค็มมาก
ทุกคนสังเกตได้ฮะว่าผมเนี่ย
แล้วมันไม่เหม็นนะ
สังเกตได้ว่าผมไม่ค่อยจะสันทัดเรื่องการกินอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่เลยฮะดูข้อสันทัดเลยฮะ
คล่องมากเลย <laughs> ไม่สันทัดแต่คล่องมากแต่หมูเขาอะเนื้อเยอะนะคะเนื้อล้วนๆไม่มีมันแทรก
นี่ทุกคนมีไส้อั่วฮะทุกคนไหน
สายสุขภาพสำเนียงพี่อ้อมโอเคไหมสายสุขภาพ
อ่ะคอมเมนต์
พอได้อยู่ครับ
โอ้
พอได้ยุเอ้ย
ฟังออกพูดไม่ได้แต่ว่าพี่พูดจาพี่
มันบังออก ต้องขอเล่าว่าพื้นเพพวกผมทั้ง3คนเนี่ยเป็นคนขอนแก่นก่อน
พอฟังบ่อยๆก็อู้ ว่าวได้เด้อ
กินตอนเด็กของสกลนครมากเลย
เรื่องของสกลนครเหรอ
ใช่
อืม โอ
สกลนค้รเนี้ยตลอดขอนแก่นหากินไม่ได้
รสชาติ
เพราะว่าขอนแก่นไม่ใช่รสชาติอย่างเงี้ยมันหมักมาอย่างเดียว
เออ
เข้าใจเพราะว่าจริงๆพี่อ้อมขอนแก่นน่ะยังถือว่าแบบไม่ได้ชุ่มฉ่ำเท่านี้อันนี้ถือว่าชุ่มฉ่ำมากประสบความสำเร็จในการมากรุงเทพมาในวันนี้ครับผม
น้ำจิ้มอันนี้อร่อยหวานเปรี้ยว
เดี๋ยวลองชิมดูคือผมมาจ้วงแต่ปลาร้าอย่างเดียวเลยสำหรับคนไม่กินปลาร้าแต่สำหรับผมนั้น
โห ทุกคน
ผักก็สดนะเอา
ไม่คิดว่าปลาร้ามันจะหอมขนาดนี้เพราะว่าปกติอ่ะเราคิดว่าปลาร้าจะเหม็นนะคะแต่อันนี้มันไม่เหม็นอ่ะ
นั่น appetizing โคตรเยอะอ่ะดูครับทุกคนมีพริกมีหอม
โห
กินให้ดูเขาต้องเอาทุกอย่างมารวมกันลองเคยกินเปล่า
ในคำเดียวโอ้เนี่ยสไตล์
ในคำเดียว
Aom Gen X เลยกินทุกอย่างรวมกันในคำเดียว
เอาต่อ นะอ่ะรอ
มันทั้งผักทั้งเนื้อสัตว์แล้วก็พริกมันก็
เข้าปากแล้ว
จะได้นัวหาส้มตำนะทุกคนไปพร้อมกัน แซ่บ
ขออนุญาต
มันก็มีมันแทรกเหมือนกันนะอร่อยอ่ะ
มันน้อยๆมันอร่อยเด้อพี่น้องอ่ะพี่น้องมาเบิ่ง พี่อ้อมในฐานะที่แบบว่าพวกผมเป็น Gen X Gen Z
Gen Y Gen Z
Gen Y Gen Z แล้วพี่อ้อมก็เป็น Gen X ใช่ปะพี่อ้อมโตมาขนาดนี้มีแบบเป้าหมายอะไรในชีวิตเพิ่มเติมไหม
โหเป็นสิ่งที่แบบอาจจะไม่น่าเชื่อเลยนะคะเพราะว่าเป้าหมายพี่อ้อมในชีวิตเนี่ยพี่อ้อมชอบทำงานโรงแรมทำงานโรงแรมมา 25-26 ปี
ใช่ใช่เราเห็นพี่อ้อมทำอะไร
ทำ ฝ่ายการตลาดเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารการตลาดและประชาสัมพันธ์ PR ค่ะแต่ว่าเห็นแบบสวยๆแบบนี้มีเป้าหมายอยากช่วยออกไอเดียพัฒนาประเทศชาติ
แบบนี้ นี่ โดย
นี่แก้ไขปัญหาประเทศชาติอะไรอย่างเงี้ยน่าเชื่อมันซีเรียสมากเลยอ่ะ
นี่ อ่ะ เด็กพวกผมต้องการผู้ใหญ่ที่อ่ะมาคุยกันตรงๆแบบนี้อ่ะ
ต้องแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันก่อนเลยประเทศเราอ่ะเพราะว่าประเทศเราเนี่ยเป็นโลกเหมือนกับประเทศกำลังพัฒนาโลกที่3ใช่ไหมประเทศกลุ่มที่3กำลังพัฒนาเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีเรื่องปัญหาคอร์รัปชันเนี่ยประเทศเราจะเจริญขึ้นอีกเยอะเลยแล้วก็จะต้องแบ่งการแก้ปัญหาเนี่ยเป็นระยะสั้นระยะกลางระยะยาวแผนแบบระยะยาวเลยแต่ว่าต้องแก้สั้นก่อนแล้วก็ระยะกลางแล้วก็ระยะยาว
เช่น อ่ะฮะ แบบสั้นแก้ยังไงอ่ะ
ต้องมีคนอย่างชูวิทย์สัก10 คน
อ้าวมันจะไม่
ทำไมต้องมี10 คนวะ
ทำไมต้องไม่หยิบคนอ่ะ
แชร์ลูกปืนไงแชร์ลูกปืนไงแบบว่ากระจายความเสี่ยงแบบว่ากระจายความเสี่ยงไม่งั้นเดี๋ยวแกโดนคนเดียว
กระจายความเสี่ยง อ๋อกระจายความเสี่ยง อ๋อ อ๋อตัวคนเดียวอ๋อ
ไม่งั้นเดี๋ยวแกโดนคนเดียว
ไม่ได้เราต้องกระจายความเสี่ยงให้ประเทศชาติเรามันเจริญขึ้นอย่างนี้ถูกป่ะ
คือเราแค่ร้องเรียนสำหรับแผนระยะสั้นที่ต้องทำทันทีเนี่ยมีคนที่รักประเทศชาติแก้การโกงอะไรอย่างเงี้ยไปร้องเรียนแต่ร้องเรียนแค่ชี้ประเด็นว่าเขาผิดยังไงตรงไหนเอาหลักฐานมาแฉอะไรอย่างเงี้ยพอไม่ต้องไปบอกว่าห้ามเลือกพรรคนั้นพรรคนี้อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะใช่เพราะว่าเราก็ไม่ต้องไปถึงขนาดไปห้ามไม่ให้คนเลือกพรรคนั้นพรรคนี้เพราะมันการสร้างศัตรูมากเกินไปแล้วแบบแต่ให้เขาตัดให้ประชาชนตัดสินใจเองว่าเลือกพรรคไหนซีเรียสไหมเนี่ย
พูดตามความเป็นจริง ก็ ไม่ซีเรียสมันเป็นสิ่งที่พวกผมอ่ะอยากได้ยินเพราะว่าเราก็อยู่ใน
คือ
Gen Y ใช่ป่ะเราก็มีน้องๆ Gen Z Gen Alpha Gen อะไรในอนาคตที่แบบจะต้องมาต่อยอดจากพวกเราไปอีกเราก็อยากที่จะให้มันแบบมีอะไรที่มันดีขึ้นในประเทศเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่า บางครั้งอ่ะ gen น้องๆอย่างเงี้ย Gen Y Gen Z เขาก็มีอุดมการณ์มีความซีเรียสเหมือนกันในเรื่องของส่
ถูกต้อง แต่เราไม่สามารถที่จะขยับเขยื้อนอะไรไปได้มากมายอ่ะครับ
วนรวม จริงๆอ่ะประชาชนคนธรรมดาอย่างพวกเราอ่ะสามารถที่จะช่วยกันออกไอเดียแก้ปัญหาได้เรามีโซเชียลมีเดียมี TikTok มี Facebook อะไรอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะออกไอเดียแนะนำได้เลย
ถ้ามีผู้ใหญ่แบบนี้แต่ว่าก็ไม่เป็นไรฮะเราก็คือเราก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะแบบว่าเปลี่ยนแปลงหรือว่าพัฒนาตัวสังคม
ถ้าเรามีไอเดียดีๆแล้วก็ทำได้อ่ะ
ไอเดียที่มันดีๆอ่ะ แต่ตอนนี้เราก็ค่อยๆขยับขยับไปเพราะว่าเราเองก็เป็นตัวเล็กตัวน้อยอยู่ทีนี้เมื่อกี้เราพูดไปถึงระยะสั้นระยะกลางอ่ะระยะกลางทีระยะกลาง
ระยะกลางเนี่ยเราก็ต้องขึ้นเงินเดือนให้ข้าราชการ
เอานี่ไง นี่
ข้าราชการต่างๆนักการเมืองรัฐมนตรีที่มีตำแหน่งต้องมีเงินเดือนที่สูงพอที่เขาจะไม่ต้องการคอร์รัปชันแล้วไม่ต้องการโกงกินเพราะเขามีเงินรายได้เพียงพอสสอะไรพวกนี้
ก่อน
ข้าราชการประจำต้องมีรายได้ที่สูงพอที่เขาจะไม่อยากโกงกิน
เพราะว่าราชการบ้านเราเงินเดือนน้อย
เงินเดือนน้อยก็เป็นเหตุอันหนึ่ง
มาก ที่ทำให้คอร์รัปชัน
แล้วก็การศึกษาเนี่ยเราต้องปลูกฝังตั้งแต่เด็กเลยเรื่องของความซื่อสัตย์
ว่า รัฐบาลหลายๆรัฐบาลชอบพูดอนาคตนะจะไม่มีความจนและจะทำให้ความจนมันหมดไปทำไมไม่พูดสักทีว่า
จะทำยังไงที่จะบอกว่าจะเพิ่มคนรวยหรือคนที่ธรรมดาเนี่ยคนที่มีรายได้น้อยคนปกติทั่วไปเพิ่มจำนวนคนรวยกี่เปอร์เซ็นต์ภายในปีเท่าไหร่แล้วนิยามว่าคนรวยต้องมีรายได้เท่าไหร่ต่อปีมีทรัพย์สินเท่าไหร่นิยามไปเลยอย่างอเมริกาเนี่ยคนรวยถือต้องมีทรัพย์สิน30ล้านดอลลาร์เนี่ยถือว่าเป็นคนรวยของประเทศไทยอะไรคือคนรวยเรานิยามเลยเสร็จแล้วก็ตั้งเป้าหมายเลยว่าจะต้องทำให้คนไทยรวยขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีแล้วก็ภายในกี่ปีเขียนแผนต้องทำยังไงบ้าง
ทำไมต้องทำให้ เท่าไหร่ต่อปี โอ้ ทำไมเราคิดเหมือนกันเลย อันนี้คือระยะกลาง
อันนี้คือทำได้เลยคนละเรื่องกับเรื่องของการแก้ปัญหาคอร์รัปชันแต่ว่าการทำให้คนรวยเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นนโยบายประชานิยมคือพี่อ้อมกำลังจะบอกว่ามีพรรคการเมืองหลายพรรคก็จะเน้นประชานิยมต่อสู้กับความยากจนทำให้คนจนหมดไปแต่ว่าไม่มีใครพูดถึงว่าเราจะทำให้คนที่มีกินอยู่แล้วเนี่ยรวยขึ้นมาเนี่ยไม่มีใครพูดจริงๆอ่ะเป็นนโยบายที่ทำได้แล้วก็สามารถเรียกคะแนนเสียงได้เขาก็ไม่ได้เน้นเขาก็ไปเน้นคนจนอย่างเดียวว่าคือจริงๆสามารถทำได้คู่กันทำให้คนจนหมดไปทำให้คนที่มีกินอยู่แล้วเป็นคนรวยขึ้นมาเนี่ย
มันจะพัฒนาจากประเทศที่กำลังพัฒนาเป็นประเทศที่แบบพัฒนาแล้วด้วยนะ
ถูกต้อง
อะไรใดๆมันจะตามมาเมื่อเราทำจุดนั้นได้
มันก็คือเรื่องของเศรษฐกิจนั่นแหละเรื่องของการทำให้คนจนหมดไปทำให้คนธรรมดารวยขึ้นเป็นคนรวยขึ้นมาอันนี้ก็เป็นเรื่องของเศรษฐกิจที่อาร์ตถามว่าการเมืองกับเศรษฐกิจมันเกี่ยวข้องกันไหมมันใช่เลยคือการเมืองการปกครองเนี่ยมันก็ต้องมีนโยบายอย่างในเรื่องของพัฒนาคนการศึกษาแล้วก็เศรษฐกิจถ้าเกิดว่าเราพัฒนาแต่เศรษฐกิจไม่ได้พัฒนาคนเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการคอร์รัปชันการซื้อสิทธิ์ขายเสียงต่อไปดังนั้นเราก็จะต้องพัฒนาคนด้วยเอาการศึกษาด้วยเดี๋ยวรายการจะซีเรียสเกินไป
มัน กับอนาคต ตอนที่ถามอยู่ร้านกาแฟ เอามา เรามากินกันต่ออยู่ครับพี่อ้อมเมื่อกี้เราพูดระยะสั้นระยะกลางไปแล้วระยะยาวล่ะ
ระยะยาวนะคะเราก็ต้องมีกฎหมายที่เด็ดขาดถ้าจับได้ว่าคอร์รัปชันประหารชีวิตเลยอย่างสิงคโปร์อย่างประเทศจีน
อ๋อต่างประเทศเขาทำแบบนี้
ใช่ที่สิงคโปร์จีนเนี่ยนะคะถ้าคอร์รัปชันเนี่ยกฎหมายเขาแรงมากประหารชีวิตแต่เรายังทำตอนนี้ไม่ได้คือถ้าเราทำอะไรที่เด็ดขาดตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันมีคนที่เสียผลประโยชน์ มันก็จะเราก็ต้องประนีประนอมก่อนระยะสั้นเนี่ยเราก็ใช้ประชาชนเนี่ยแหละช่วยกันร้องเรียนช่วยกันเป็นหูเป็นตา
ดังนั้นน่ะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะร้องเรียนอย่าไปแบบว่า
ใช่ไม่ต้องกลัวต้องมีความกล้าหาญบอกแล้วว่ามีชีวิตหลายคนลูกปืนแล้วก็เฉลี่ยกันไปเราใช้วิธีการกระจายอำนาจ
ก็กระจาย กระจายความเสี่ยงก็
กระจายความเสี่ยง พูดเล่นนะคะ
แต่อันนี้ก็เป็นแบบความ
แต่สมัยนี้คงไม่มีใครแบบว่าสั่งฆ่าอะไรอย่างเงี้ยคงไม่มีแล้ว เพราะว่าสื่อมวลชนก็จะช่วยกันขุดคุย
ข้อดีของโลกโซเชียลครับตอนนี้
ใช่ เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถมาร่วมกันร้องเรียนได้หมด
ออกความเห็นได้
ค่ะ
เราพูดกันไปตั้งเยอะแล้วเนี่ยยังไม่ลดเลยมั้งนะจะหมดไหมถามก่อนคุณคิดว่าหมดไหมครับรสชาติเป็นไงฮะเงียบมัน
ภูมิชอบมากเลยนะคะ ดูภูมิแบบว่ากินใหญ่เลย แสดงว่ารสชาติดีมาก
เป็นไงรสชาติฮะ
ใหญ่ใช่เลยครับร้านนี้
เอาว่ะเอาว่ะ
แนะนำไหมคะ น้องเซนไหมคะ เพื่อนๆชาวเกาหลี
ผมกินเกาเหลา
<laughs> ร้านนี้นะคะ ราคาไม่แพงด้วยค่ะ อร่อยนะคะ แล้วก็ราคาตกประมาณหัวละไม่เกิน
หนึ่ง
100 บาทค่ะ กินแบบเยอะเต็มที่ขนาดนี้
ผักเขาก็ให้ฟรีนะของเรา
เนื้อสัตว์เพียบผักเต็ม
เนี่ยความกรอบของผักเนี่ยเอาฟังความกรอบของผักกรึบ
นี่
นี่อุ้ยกรอบจริงสำหรับทุกคนนะครับที่ตามมาจาก Artteech Channel นะครับก็ถ้าสนใจอยากจะดูรีวิวโรงแรมหรูๆสวยๆในประเทศไทยนะครับผมก็สามารถมาตามได้ที่ Aom Gen X
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ จากพี่อ้อมเนี่ยขายของต่อเลย
ค่ะ คนที่ชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์
กดแชร์
แล้วก็กด Subscribe ให้กับ Aom Gen X แล้วก็ Artteech ด้วยนะคะ
นี่น้องๆน้องๆด้วยนี่อนาคตก็
แล้วก็น้องๆด้วยค่ะ
มาตามไอจีพวกผมเยอะๆนะครับ
สำหรับร้านหมูปลาร้าราชดำเนินนะคะ Aom Gen X Artteech เช็คแล้ว อร่อยชัวร์พบกับ Aom Gen X และ Artteech ได้ใหม่ EP หน้านะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย